เราจะมาศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าร่วมกันนะคะ ให้เรามาอธิษฐานด้วยกันค่ะ ขอบคุณพระบิดาเจ้า พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ขอบคุณที่ทรงปกปักคุ้มครองดูแลพวกเราในเวลานี้ เราได้ร้องเพลงสรรเสริญพระองค์เสร็จแล้ว เราจะมาร่วมกันศึกษาพระวจนะคำของพระองค์ ขอพระเจ้าเป็นผู้ทรงนำและโปรดประทานความเข้าใจให้กับเราในการศึกษานี้ด้วย ขอมอบเวลานี้ให้พระองค์เป็นผู้ทรงนำเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เวลานี้จะมาศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าร่วมกันนะคะ พระวจนะคำของพระเจ้าในวันนี้นะคะ เราก็จะมาศึกษานะคะว่าพระเจ้าทรงมีพระประสงค์ที่จะเลือกทุกๆคนที่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า และจะเป็นตัวแทนที่สำแดงถึงแบบอย่างของพระองค์ในการงานของพระเจ้านี้ในเวลานี้ และเราจะต้องยอมรับในพระคุณของพระเจ้านะคะว่าเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าเราไม่มีความซื่อสัตย์แล้วนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะสำแดงถึงการงานของพระองค์ได้ และคนที่ซื่อสัตย์ว่าจะซื่อสัตย์อย่างไร เราจะต้องมาเรียนรู้นะคะว่าเราจะซื่อสัตย์อย่างไรนะคะ ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็ไม่สามารถที่จะทำตามแบบอย่างของพระองค์ได้ และนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะสำแดงถึงแบบอย่างของพระองค์ได้ เราก็ทำเหมือนคนอื่นๆเขาได้ทำนะคะ ให้เราได้สำแดงในโลกนี้คือเราจะทำอย่างไรสำหรับพระเยซูแล้วการงานในโลกนี้ก็คือการไถ่ให้รอด เรารู้นะว่าการไถ่ให้รอดเนี่ยเป็นหน้าที่ของพระเยซู การที่มาไถ่เราให้รอดเนี่ยคืออะไร อันเนี้ยเราต้องมาศึกษาให้เราเข้าใจนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่มาศึกษาให้เราได้รู้ถึงการงานของพระเยซูแล้วก็ว่าการงานของพระองค์นั้นคืออะไร ถ้าเราเรียนรู้นะคะและเข้าใจเราก็สามารถที่จะทำการงานของพระเจ้าอย่างเข้าใจ คือไม่มีใครที่จะมาตำหนิเราได้ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือซาตานก็ตาม ไม่สามารถที่จะมาตำหนิเราได้ อันนี้คือความซื่อสัตย์ของเรา แต่ถ้าวันนี้เราไม่รู้เราไม่เข้าใจถึงกิจการหรือว่าภารกิจของพระเจ้า ถ้าเราไม่เข้าใจภารกิจของพระเจ้า เราก็ไม่รู้ว่ากิจการที่พระองค์มาทำอยู่ในโลกนี้คืออะไร เราก็รู้แค่ว่าพระองค์มาในโลกนี้เพื่อมาไถ่ให้เราได้รอดจากความผิดบาปของเรา การที่พระองค์ได้มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนั้นคือไถ่มนุษย์ทุกคนให้รอด แต่ก็มีในข้อพระคัมภีร์นะคะที่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่เชื่อแล้วจะได้รับความรอด ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 7 22 23 และลูกา 13 25 ถึงข้อ 29 เลยนะคะ ก็สอนชัดเจนแล้วนะคะ ไม่ใช่ทุกคนที่ได้ชื่อว่าเชื่อพระเยซูแล้วมานมัสการมาศึกษาพระคำแล้วจะได้รับความรอด นั่นแหละเราต้องมาศึกษาว่าการงานของพระเจ้านั้นคืออะไร เรารู้แต่ว่าพระองค์ทรงสิ้นพระชนมาไถ่เรา แต่เราไม่รู้จักภารกิจของพระเจ้านั้นมีอะไรมากกว่านั้น แล้วการงานของพระองค์นั้นเป็นลักษณะแบบไหน ต่อให้เราเชื่อในพระนามของพระเยซู การงานที่พระองค์ได้ทรงกระทำนั้นเราก็ไม่ได้ทำ เรารู้แต่ว่าสักแต่เชื่อเท่านั้น พระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน พอเรามาเชื่อแล้วเราก็จะได้รับความรอด เราไม่รู้ว่าหน้าที่การงานนั้นคืออะไร เราไม่รู้ว่าเชื่อนั้นเชื่อแล้วจะทำอย่างไรแล้วอีกหน่อยเราก็จะถูกปฏิเสธที่พระองค์ได้บอกว่าเราไม่รู้จักท่านเลยพวกละเมิดพระบัญญัติของพระเจ้านี้ไปให้พ้นหน้าเราเพราะว่าเราไม่รู้ถึงภารกิจของพระองค์และวันนี้เราอยากจะรู้ว่าภารกิจของพระเจ้านั้นคืออะไรถ้าเราอยากจะรู้นะคะเราก็ต้องมีการศึกษาแล้วก็ถ่อมตัวเองลงแล้วก็ต้องซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าถ้าเราไม่ซื่อสัตย์ไม่ถ่อมตัวเองลงอีกหน่อยเราก็จะถูกปฏิเสธว่าการงานของเรานั้นนะที่เราทำนั้นทำด้วยความเหนื่อยยากเราเนี่ยทำให้มีปัญหาสำแดงแต่ความชั่วร้ายนี่นะความชั่วร้ายเนี่ยไม่สามารถที่จะนำความทุกข์ยากลำบากของเราเนี่ยไปรับชีวิตนิรันดร์ได้เพราะว่าการเหล่านั้นไม่ได้เป็นที่สรรเสริญพระเจ้าได้การนมัสการด้วยการทุกข์ยากลำบากของเราพระเจ้าก็จะไม่นับว่าการที่เราทำงานให้กับพระเจ้านั้นเรามีความซื่อสัตย์หรือไม่ฉะนั้นแหละทุกๆคนที่เป็นพลไพร่ของพระเจ้าพระองค์ก็ต้องเลือกคนที่ซื่อสัตย์ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์เราก็ไม่สามารถที่จะทำการงานนั้นผ่านได้เราไม่สามารถที่จะเป็นคนซื่อสัตย์ได้เราไม่สามารถที่จะทำการงานนี้ได้ฉะนั้นทุกๆคนที่มาเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ได้นั้นเราจะต้องมีความซื่อสัตย์ฉะนั้นก่อนที่เราจะมาศึกษาคำอธิบายนะคะให้เรามาอ่านข่าวสารของเอเลนจีไวท์ก่อนนะคะว่านางได้เขียนไว้ว่าอย่างไรบ้างเราจะได้รู้นะคะว่าเราต้องทำอย่างไรบ้างในข่าวสารนะคะได้บอกว่าพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ทรงเลือกคนที่ยอมรับในความสัตย์ซื่อของพระเยซูให้เป็นผู้แทนของพระองค์เพื่อที่จะได้สำแดงถึงพระคริสต์ให้แก่โลกเราจะต้องยอมรับในพระคุณของพระองค์เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงสำแดงพระคุณของพระองค์ให้ปรากฏแก่บรรดาผู้ชอบธรรมในยุคสมัยโบราณแต่สิ่งที่จะทำให้บังเกิดผลมากที่สุดนั่นก็คือคำพยานจากประสบการณ์ในชีวิตของเราเองเราได้เป็นพยานให้แก่พระเจ้าเมื่อเราได้สำแดงถึงฤทธิอำนาจของพระเจ้าที่ทรงประกอบกิจในชีวิตของเรามนุษย์แต่ละคนมีชีวิตที่แตกต่างกันและต่างก็มีประสบการณ์ตามพื้นฐานที่ไม่เหมือนกันพระเจ้าทรงปรารถนาให้เราได้ถวายสรรเสริญพระองค์ตามเอกภาพของแต่ละคนคำยอมรับอันประเสริฐที่แสดงออกด้วยการถวายสรรเสริญแด่สง่าราศีแห่งพระคุณของพระองค์เหล่านี้กอบด้วยการดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระคริสต์จะกลายเป็นฤทธิ์อำนาจอันพลานุภาพเพื่อช่วยจิตวิญญาณให้ได้รับความรอด MS 100.2 ข่าวสารนี้ชัดเจนนะคะถ้าหากว่าเราไม่มีความซื่อสัตย์เราไม่สามารถที่จะทำการงานรับใช้พระเจ้าได้ความซื่อสัตย์นั้นก็คือพระคำของพระเจ้าว่าอย่างไรเราก็ทำตามนั้นวันเนี้ยถ้าเราไม่ทำตามคำสอนของพระเจ้าเราก็ไม่มีความซื่อสัตย์และนี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะในชีวิตในการงานของเราถ้าหากว่าวันนี้เราทำได้ตามที่พระองค์ได้ทรงสอนนี้นะคะเราก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ทุกคนที่มาเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าทุกคนนั้นจะต้องซื่อสัตย์นะคะผู้รับใช้ของพระเจ้านั้นคืออะไรก็คือคนที่จะสำแดงแบบอย่างของพระองค์ทุกคนจะต้องซื่อสัตย์ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์แล้วก็เราไม่สามารถที่จะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าได้ในพระธรรม1โครินธ์บทที่4ข้อ1บอกว่าให้ทุกคนถือว่าเราเป็นผู้รับใช้ของพระคริสต์และเป็นผู้อารักขาสิ่งลึกลับของพระเจ้ายิ่งกว่านี้ฝ่ายผู้อารักขาเหล่านั้นต้องเป็นคนที่สัตย์ซื่อทุกคนอ่านถึงข้อ2นะคะคือข้อพระคัมภีร์นี้สอนให้เราได้รู้ว่าการที่จะเป็นผู้รับใช้เป็นตัวแทนของพระองค์นั้นเราจะเป็นผู้รับใช้หรือเป็นผู้อารักขาสิ่งลึกลับของพระเจ้านั้นแล้วฝ่ายผู้อารักขาเหล่านั้นเขาจะต้องมีความซื่อสัตย์ด้วยและความซื่อสัตย์นี้นะคะก็ทำให้สามารถที่จะเป็นผู้อารักขาของพระเจ้าได้เราจะต้องเป็นผู้ที่จะสำแดงแบบอย่างพระคุณของพระองค์วันนี้ถ้าเรารู้ตัวว่าเราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเราเป็นผู้ที่จะทำการงานรับใช้พระองค์ทำงานให้กับพระเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเราต้องมีความซื่อสัตย์ว่าพระคำของพระเจ้าตรัสสอนอย่างไรการงานของพระเจ้าเป็นอย่างไรเราก็ต้องทำอย่างนั้นเราต้องเข้าสู่ภารกิจของพระเจ้าหรือที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆที่จะต่อต้านหรือที่จะใช้อุบายอะไรมาขัดขวางหรือขัดแย้งการงานของพระเจ้าความซื่อสัตย์ก็คืองานเป็นอย่างไรเราก็ต้องทำแบบนั้นไม่มีการที่จะเอาความคิดของตัวเองมาขัดแย้งการงานของพระเจ้าถ้าเราใช้ความคิดของเราไปขัดแย้งการงานหรือกิจการของพระเจ้านั้นก็แสดงว่าเราไม่มีความซื่อสัตย์เลยฉะนั้นความซื่อสัตย์ที่สุดก็คือเราต้องรู้นะคะว่าเราซื่อสัตย์เนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรคำว่าภารกิจนั้นที่พระองค์ได้มาทำในโลกนี้ก็คือมาไถ่ให้รอดและการมาไถ่ให้รอดก็คือการตายบนไม้กางเขนนั้นสำแดงความจริงความดีความชอบธรรมความซื่อสัตย์ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้เราต้องสำแดงออกมาเรียกว่าพระคุณนะคะแล้วพระคุณนี้ก็คือภารกิจต่างๆของพระเยซูนี่แหละเรียกว่าพระคุณของพระเจ้าและพระคุณนี้ก็รวม ทั้งการงานและภารกิจทุกสิ่งทุกอย่างทั้งอุปนิสัยของพระเยซูด้วยอยู่ภายใต้คำว่าพระคุณนะคะฉะนั้นแหละถ้าเรามีพระคุณของพระเจ้านี่ก็คือภารกิจทุกอย่างของพระเยซูในชีวิตของเราและเราก็เชื่อพระเจ้าความรอดของเราพระคัมภีร์เอเฟซัสบทที่2ข้อ8นะคะได้กล่าวไว้นะคะว่าด้วยว่าซึ่งท่านทั้งหลายรอดนั้นก็รอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อและไม่ใช่โดยตัวท่านทั้งหลายเองแต่พระเจ้าทรงประทานให้เราดูข้อ10นะคะบอกว่าเพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์ประกอบการดีเพื่อให้เราดำเนินตามนั้นชัดเจนไหมฮะสิ่งทั้งหมดก็คือผู้อารักขาผู้อารักขานี่แหละคือฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าแล้วเราเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ใน1โครินธ์บทที่4ข้อ1ข้อ2นั้นได้พูดถึงผู้อารักขาและในเอเฟซัสนี้นะคะก็พูดถึงฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าเป็นผู้รับใช้ที่เป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์นะคะฉะนั้นแหละเราต้องประกอบการดีถ้าวันนี้เราไม่มีความเข้าใจในสิ่งเหล่านี้นะคะการงานของพระเจ้าเราก็ไม่ได้ทำเลยและเรารู้ไหมคะว่าในพระธรรมมัทธิวบทที่7ดูข้อ22 23สิคะบอกว่าพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์ได้พยากรณ์ในพระนามของพระองค์และได้ขับผีออกในพระนามของพระองค์และพระเยซูตรัสตอบเขาว่าอย่างไรคะบอกว่าเราไม่เคยรู้จักเจ้าเลยจงหนีไปให้พ้นจากเราพวกคนละเมิดคนละเมิดก็คือคนที่ไม่ได้ทำภารกิจของพระเจ้าเลยภารกิจของพระองค์ซึ่งคือพระคุณของพระเจ้านี่แหละและพระคุณของพระเจ้าเนี่ยคือแบบอย่างความดีความชอบธรรมทุกอย่างของพระองค์รวมกันเรียกว่าพระคุณวันนี้เราไม่เข้าใจคำว่าพระคุณเลยเราคิดว่าพระคุณนั้นคือความรักต่างก็บอกว่าเรารอดโดยพระคุณก็คือความรักนี่แหละถ้าใครไม่มีความรักเราก็ไม่เข้าใจคำว่าพระคุณว่ามีหลายอย่างแล้วรวมกันเข้าเรียกว่าพระคุณในพระธรรมฮิบรูบทที่4ข้อ16นะคะบอกว่าฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายมีใจกล้าไปถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณเพื่อให้เราจะได้รับพระเมตตาและจะได้พบในขณะที่เราต้องการเราจะได้พบและช่วยเราในขณะที่เราต้องการนี่แหละเป็นสิ่งที่มาสอนให้เราได้รู้ชัดเจนเราต้องให้ไปถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณด้วยเพื่อที่จะรับพระเมตตาและพระเมตตานี่คือเราทำดีพระเมตตานี่แหละที่จะนำเราไปพบพระคุณเมื่อเราพบพระคุณแล้วอันนั้นแหละคือแบบอย่างพระคุณของพระเจ้าทั้งหมดนี่แหละที่เรียกว่ารอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อที่ไม่มีใครสามารถที่จะปฏิเสธได้เลยสามารถยืนหยัดได้ว่านี่แหละคือความถูกต้องแต่เราต้องรู้นะคะว่าพระคุณนะคือภารกิจการงานของพระเยซูที่ได้เสด็จมากระทำอยู่ในโลกนี้และแบบอย่างพระคุณการงานของพระเจ้าก็คือพระคุณนี่แหละที่ได้สำแดงแบบอย่างในโลกนี้พระคุณนั้นเป็นแบบอย่างของพระเจ้าเราไปอ่านยอห์นบทที่1ข้อ 14 ที่บอกว่าคือสง่าราศีที่เป็นพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ พระองค์บริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง แล้วอันนี้แหละชัดเจนและพระคุณนี้แหละคือภารกิจที่พระเยซูได้มากระทำอยู่ในโลกนี้นะคะและด้วยพระคุณเป็นการถวายเกียรติให้กับพระเจ้าถ้าเรามีพระคุณของพระองค์อยู่ในเราความคิดชั่วร้ายหรืออะไรต่างๆจะไม่มีอยู่ในเราเลยเรามีแต่ความดีความคิดดีเท่านั้นเราจะคิดแต่สิ่งดีๆถ้าเราคิดแต่สิ่งดีๆก็เป็นไปตามที่พระเจ้าได้ทรงสอนให้แต่ถ้าเราไม่มีความคิดดีเรามีแต่ความคิดชั่วร้ายคิดไม่ดีการที่เรามาทำงานร่วมกับพระเจ้าแล้วเราก็พบความทุกข์ยากลำบากติดไข้ได้ป่วยด้วยความคิดชั่วร้ายหรืออะไรต่างๆเพราะในที่นี้ได้กล่าวไว้นะคะว่าพระวาทะได้ทรงเสริมสภาพเนื้อหนังและทรงอยู่ท่ามกลางพวกเราและเราก็ได้เห็นสง่าราศีของพระองค์คือสง่าราศีอันสมกับพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ซึ่งเป็นสง่าราศีแห่งความจริงนี่แหละคือพระคุณแห่งความจริงที่พระองค์ได้สำแดงออกมาเราบอกว่าเรามีพระคุณเนี่ยเราได้สำแดงออกมาไหมในข่าวสารนี้ก็สอนให้เราได้รู้เราจะต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์และก็ทำตามแบบอย่างพระคุณของพระเจ้าตอนนี้เราได้สำแดงแบบอย่างพระคุณนี้ออกมาหรือยังเรานะไม่เข้าใจเราก็จะทำไม่ได้นะคะเราบอกว่าเราทำงานรับใช้พระเจ้าแต่เราก็ทำไม่ได้สำแดงพระคุณของพระเจ้านั้นไม่ได้แล้วเราก็ทำการงานไปแล้วก็บอกว่าพระเจ้าเนี่ยเราได้ทำงานอย่างนั้นอย่างนี้นะพระองค์ก็จะบอกว่าพระองค์ไม่รู้จักเรานี่แหละสำแดงให้เราได้รู้ว่าเป็นภารกิจที่เราจะต้องทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าแต่เรากลับไม่ทำเราก็เลยสำแดงพระคุณที่เป็นแบบอย่างให้เราไม่ได้พระองค์ก็เลยปฏิเสธเราในวาระสุดท้ายและภารกิจนั้นก็คือการที่เรามอบถวายทุกสิ่งทุกอย่างการงานต่างๆให้กับพระเจ้างั้นวันนี้คนที่บอกว่าเชื่อนะเชื่อในพระนามพระเยซูก็เลยไม่สามารถที่จะช่วยเขาให้รอดได้เพราะว่าพวกเขาไม่ได้ทำตามก็หมายความว่าไม่ได้ทำการงานนั้นเลยและนั่นหมายถึงตายเลยนะคะในพระธรรมยากอบบทที่2ข้อ19 20ได้กล่าวดังนี้ว่าท่านเชื่อว่ามีพระเจ้าองค์เดียวนั่นก็ดีอยู่แล้วแม้พวกปีศาจก็เชื่อเช่นกันและกลัวจนตัวสั่นโอ้คนไร้ค่าท่านอยากจะรู้หรือว่าความเชื่อที่ปราศจากการกระทำก็ตายแล้วนี่คือการที่เราไม่ได้ทำตามภารกิจเหล่านั้นที่มีแบบอย่างของพระองค์ไม่มีแบบอย่างของพระองค์ไม่มีการกระทำไม่มีความชอบธรรมไม่มีความดีไม่มีความซื่อสัตย์คนเหล่านี้เป็นคนที่ไร้ค่าคนไร้ค่าก็คือคนที่ไม่ทำตามพระคำของพระเจ้าไม่ทำตามสิ่งเหล่านี้เลยก็เป็นคนไร้ค่าเพราะเขาจะเชื่อแต่ในพระนามพระเยซูเท่านั้นพระเยซูก็เลยบอกว่าการที่เชื่อในพระนามพระเยซูอย่างเดียวนั้นก็พวกผีปีศาจเขาก็เชื่อเช่นนั้นเหมือนกันถ้าเรารอดมันก็รอดด้วยแต่ว่า เราจะต้องรู้การงานรู้ถึงภารกิจของพระเจ้าว่าเราจะต้องเป็นคนที่มีค่าคนที่มีค่าทำอย่างไรคะถ้าเราไม่มีค่าพระเจ้าก็ไม่เอาชีวิตของพระองค์มาแลกมาตายไถ่เราการที่พระองค์มายอมตายไถ่เราเพราะพระองค์เห็นเรามีค่านะคะแต่ว่าการที่เราจะมีค่าได้นั้นมันก็มาจากการกระทำของเราเองนี่แหละการที่เราจะมีค่าหรือไร้ค่านั้นก็อยู่ที่การทำตามถ้าเราไม่ทำตามเราก็เป็นคนที่ไร้ค่าถ้าเราเป็นคนไร้ค่าในสายพระเนตรของพระองค์เราอยากจะรู้ไหมว่าการที่เราไม่ทำตามพระคำของพระเจ้านั้นก็หมายถึงความตายถ้าเราไม่ทำตามเราก็หมดคุณค่าเพราะการทำตามนี้แหละที่เรียกว่าเป็นผู้ที่มีคุณค่าสูงสุดฉะนั้นในข่าวสารนี้นะคะก็ได้ทรงสอนให้เราได้เห็นได้ชัดเจนในความซื่อสัตย์นะคะซื่อสัตย์และทำตามให้มีคุณค่าถ้าวันนี้การกระทำของเราไม่มีคุณค่าเหล่านี้บ้างเลยถ้าเราคิดว่าเราดีแล้วเราก็ไม่มีวันที่จะมาปรับปรุงแก้ไขตัวเองเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาศึกษาให้รู้นะคะเราก็จะศึกษากันเพียงแค่นี้นะคะขอให้เราได้รับแบบอย่างพระคุณของพระเจ้าที่เราจะต้องมาสำแดงออกมาด้วยการกระทำนะคะไม่ใช่พูดแต่ปากนะคะเราอธิษฐานร่วมกันนะคะพระบิดาเจ้าพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ขอบคุณพระองค์ที่ทรงปกปักคุ้มครองดูแลชีวิตของพวกเราในเวลานี้พระเจ้าได้ทรงสอนพระคำของพระองค์ให้เราได้รู้ทุกอย่างหลายสิ่งหลายอย่างนี้แล้วขอพระเจ้าทรงโปรดอภัยให้กับเราในวันนี้วันนี้เราทำไม่ได้เรามีแต่อุปนิสัยที่ไม่ใช่ของพระองค์ไม่มีแบบอย่างของพระองค์การกระทำของเรานั้นเป็นอะไรที่น่าอับอายเหลือเกินขอพระเจ้าได้โปรดอภัยให้กับเราในวันนี้วันนี้เราได้สำแดงแต่นิสัยผีปีศาจเราไม่มีแบบอย่างของพระองค์อยู่ในเราขอพระเจ้าทรงโปรดอภัยให้กับเราชีวิตที่ผ่านมาเป็นความโง่เขลาความไม่รู้ไม่เข้าใจและต่อให้เรารู้เราก็ไม่ได้ทำตามเพราะเราไม่รู้ไม่ได้เข้าใจจริงๆในน้ำพระทัยของพระเจ้าเราถึงทำในสิ่งที่ไม่ดีไปก็ขอพระเจ้าทรงโปรดอภัยให้กับเราขอทรงโปรดประทานอภัยให้กับเราให้เราเปลี่ยนแปลงใหม่และขอพระเจ้าเป็นผู้ทรงนำเราขอทรงทดลองจิตใจของเราและให้เรามีความอดทนอดกลั้นให้เรามีแบบอย่างพระคุณของพระองค์วันนี้จะจากสถานนมัสการไปขอพระเจ้าทรงนำเราทรงโปรดประทานความเข้าใจให้กับเราสามารถที่จะเป็นคนดีได้เป็นคนชอบธรรมได้เราขอบคุณและอธิษฐานทูลขอทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรนะคะ